สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะในรายวิชาภาษาไทยนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะ ก็มาพบกับครูพิมพ์นะคะ หรือว่าครูสุณัฐาบุญเต็มนะคะ วันนี้นะคะครูก็จะได้มีเนื้อหาการสอนนะคะ ที่จะได้นำเรื่องของการใช้บันกับบันนะคะ มาสอนนักเรียนนะคะ ซึ่งจากที่นักเรียนเห็นนะคะสองตัวนี้มีการอ่านออกเสียงที่เหมือนกัน แต่สิ่งที่ต่างกันก็คือในลักษณะของการเขียนนั่นเอง ซึ่งบันตัวแรกนะคะ จะมีตัวบอใบไม้ไม่หันอากาศ แล้วก็ตัวนอหนูนั่นเอง ส่วนบันต่อไปนะคะก็คือตัวบอใบไม้แล้วก็ตัวรอหันนั่นเอง ซึ่งตัวรอหันเนี่ยจัดว่าเป็นสระในภาษาไทยนะคะ ซึ่งปัจจุบันนะคะ ตัวรอหันเนี่ยก็ถูกจัดว่าเป็นรูปของสระหรือว่าที่เขาจัดขึ้นมาใหม่นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ซึ่งหลักการใช้บันกับบันนะคะ เห็นไหมคะว่าสองคำนี้จะมีการอ่านออกเสียงที่เหมือนกัน แต่หลักเกณฑ์การใช้นะจะมีความแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าคำทั้งสองคำนี้มีการใช้หรือว่าหลักการจำมีแบบไหนบ้าง เดี๋ยววันนี้เรามาลองดูกันนะคะ ซึ่งเรื่องแรกนะคะที่ครูพิมพ์จะนำมาสอนนะคะก็คือการใช้บันนั่นเอง ซึ่งบันที่เรียนเห็นตอนนี้นะคะก็คือเป็นบันบอใบไม้ แล้วก็ไม่หันอากาศแล้วก็ตัวนอหนูนั่นเอง ซึ่งคำว่าบันเนี่ยจะประกอบด้วยตัวบอใบไม้ เป็นพยัญชนะต้น ส่วนไม่หันอากาศก็คือสระอะแต่มีการเปลี่ยนรูปนั่นเองค่ะ ส่วนตัวนอหนูก็คือเป็นตัวสะกดนั่นเองค่ะ ซึ่งคำบันเนี่ยจะได้รับภาษานะคะ หรือว่าได้รับอิทธิพลนะคะมาจากภาษาต่างประเทศ ซึ่งจะได้รับส่วนใหญ่จะได้รับมาจากภาษาเขมร ซึ่งภาษาเขมรเนี่ยเป็นภาษาที่เรารับมานะคะ มีการใช้ส่วนมากนะคะ จะมาจากคำว่าบันนั่นเอง อย่างเช่น บันได บันทึก บันดาล แล้วก็บันเทิง เดี๋ยววันนี้นะคะครูพิมพ์ก็จะมีหลักการใช้บันแล้วก็บั่นรอหันนะคะ มาให้นักเรียนได้เรียนกันนะคะ ซึ่งหลักการจำหรือว่าเทคนิคการจำการใช้บันแต่ออกเสียง หรือว่าการเขียนเนี่ยเป็นบันไม่หันนอหนูนะคะ หลักการจำเขาก็จะมีกรมาให้นักเรียนกรหนึ่งนะคะ ซึ่งกรเนี้ยก็คือเป็นการท่องจำให้เราเนี่ยจดจำคำศัพท์คำนี้ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเอง เดี๋ยวเราลองมาอ่านพร้อมกันนะคะ บันดาล ลงบันได บันทึกให้จำจงดี รื่นเริง บันเทิงมี บรรลือลั่น สนั่นดัง บันโดย บันหวยให้ บันเหินไป จากรวงรัง บันทึง ถึงความหลัง บันเดินนั่ง นอนบันดล บันกวด เอารวดรัด บันจวบจัด ตกแต่งตน คำบัน นั้นฉงน ระวังปน กับรอหัน เห็นไหมคะ ตอนท้ายเขาจะได้มีการให้นักเรียนหรือว่าให้เขาแบบให้นักเรียนเนี่ยได้แบบว่า ห้ามนำไปปะปนกันเลย เพราะว่าสองคำนี้เห็นการอ่านออกเสียงของเขาก็คือเสียงเหมือนกันเลย แต่ถ้านักเรียนจำวิธีการเขียนของเขาไม่ได้ก็จะทำให้นักเรียนเขียนบางคำของเขาไปแบบผิดได้อย่างแบบง่ายดายเลยนั่นเองค่ะ อย่างเช่นคำว่าบันไดอย่างเงี้ย ถ้าเรียนจำคำว่าบันได จำการอ่านออกเสียงไป แต่นักเรียนลืมวิธีการเขียนนักเรียนอาจจะใช้เป็นตัวบอ รอหันสองรอเรือสองตัวหรือว่ารอหันเข้าไปก็คำนั้นก็จะกลายเป็นคำที่ผิดทันทีนั่นเองค่ะเดี๋ยวเราลองมาอ่านด้วยกันอีกรอบหนึ่งนะคะ บันดาล ลงบันได บันทึกให้จำจงดี รื่นเริง บันเทิงมี บรรลือลั่น สนั่นดัง บันโดย บันหวยให้ บันเหินไป จากรวงรัง บันทึง ถึงความหลัง บันเดินนั่ง นอนบันดล บันกวด เอารวดรัด บันจวบจัด ตกแต่งตน คำบัน นั้นฉงน ระวังปน กับรอหัน เห็นไหมคะเดี๋ยวเราลองมาดูนะคะ ซึ่งครูพิมพ์น่ะได้มีการแบบว่าทำสีที่มันเป็นแบบแตกต่างจากคำอื่นไว้ละ ให้นักเรียนได้สังเกตได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ เราลองมาดูในบรรทัดแรก ก็คือมีคำว่าบันดาล บันได บันทึก ในบรรทัดที่2มีคำว่า บันเทิง บรรลือ ในบรรทัดที่3มีคำว่า บันโดย บันโหย บันเหิน ส่วนบรรทัดที่4ก็คือ บันทึง บันเดิน บันดล ส่วนบรรทัดที่5ก็คือ บันกวด กับบรรจวบนั่นเอง ซึ่งพวกนี้ก็คือมีทั้งคำที่นักเรียนเคยใช้ในชีวิตประจำวัน และก็เป็นคำที่เราไม่ค่อยได้พบเจอในชีวิตประจำวันใช่ไหมคะ ซึ่งอย่างใน2บรรทัดแรกเนี้ยจะเป็นคำที่นักเรียนเคยได้ยินบ่อยมากในชีวิตประจำวันของเรา แต่3บรรทัดหลังจะเป็นคำที่ไม่ค่อยได้ใช้หรือว่าเราไม่ค่อยได้คุ้นชินกับมันนั่นเอง ซึ่งคำด้านหลังเนี่ยเดี๋ยวเราวันนี้ครูก็จะให้นักเรียนได้รู้ว่าแต่ละคำมีความหมายหรือว่ามีการแปลคำศัพท์ว่าอะไรบ้างเราลองมาดูกันเลยนะคะ ซึ่งใน2บรรทัดแรกเขามีคำว่าบันดาล บันได บันทึก บันเทิง แล้วก็บรรลือใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราลองมาดูว่าแต่ละอันมีความหมายว่าอะไรกันนะคะ บันดาลก็คือการโดนบันดาลหรือว่าการขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยทำให้มันเกิดขึ้นด้วยแรงอำนาจจากสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ซึ่งอาจจะขอโดนบันดาลจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ หรือว่าเทวดาต่างๆที่เราใช้ในการขอพรนั่นเองก็คือถ้าเมื่อเขาประทานพรมาให้ก็คือเขาบันดาลสิ่งนั้นมาให้กับเรานั่นเองค่ะ ส่วนบันได บันไดก็คือสิ่งที่เขานะคะทำเป็นขั้นๆในการให้เราก้าวขึ้นลงเนี่ยเช่นบ้านของเราเนี่ยมีแบบเป็นลักษณะบ้าน2ชั้นเราก็ต้องมีการสร้างบันไดเพื่อให้ขึ้นลงได้อย่างง่ายดายมากยิ่งขึ้นค่ะ ส่วนต่อไปก็คือคำว่าบันทึก บันทึกก็คือการจดข้อความเพื่อให้นักเรียนได้มีการใช้หลักการจำหรือว่าเป็นการสร้างหลักฐานหรือว่าทำให้เราเนี่ยมีการจำเนื้อหานั้นน่ะได้มากยิ่งขึ้นนั่นเอง ซึ่งการจดบันทึกเนี่ยเป็นสิ่งที่เราเนี่ยต้องฝึกกันมาก เพราะว่าภาษาไทยเนี่ยก็คือจะต้องมีการเขียนถูกใช่ไหมคะ ถ้าบางคนเขียนผิดก็ทำให้เราเนี่ยจดบันทึกหรือว่า จำคำที่ผิดๆไปนั่นเอง เราก็ต้องเขียนให้ถูกบันทึกให้ถูกด้วยนั่นเองค่ะ ต่อไปบันเทิง บันเทิงคือสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขสนุก ซึ่งสื่อบันเทิงก็เป็นสื่อที่นักเรียนชอบมากเลย ไม่ว่าจะเป็นการ์ตูน การร้องเพลงต่างๆก็คือสื่อบันเทิงที่ทำให้เราสนุกสนาน เบิกบานรื่นเริงอะไรแบบนี้นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะก็คือบรรลือ บรรลือก็คือการเปล่งเสียงดังก้อง หรือว่าทำให้เราโด่งดังก็คือมาจากคำว่าลือนั่นเอง ลือเนี่ยก็คือการที่แบบทำให้ชื่อเสียงของเราเนี่ยเลื่อนลืออะไรแบบนี้นั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ข่าวบรรลือโลกก็คือข่าวที่แบบโด่งดังไปทั่วโลกอะไรแบบนี้นั่นเองนะคะ ต่อไปซึ่งคำพวกนี้จะไม่ค่อยได้เห็นเลยเห็นไหมคะคำว่าบันโดย บันโดยก็แปลว่าการแสดง การแสดงที่มีความหรรษาหรือว่ารื่นเริงนั่นเอง ส่วนบันโหย ให้นักเรียนดูคำว่าโหยนะคะ โหยมาจากคำว่าให้นั่นเอง เห็นการแต่งไหมคะ เมื่อกี้เขาจะมีคำว่าบันโหยให้ก็คือการที่เราร้องไห้นั่นเอง บันโหยเนี่ยแปลว่าอาการเศร้าหรือว่าทำให้เรารู้สึกเศร้าสร้อยอะไรแบบนี้นั่นเองค่ะต่อไปบันเหิน บันเหินก็คือเหินมาจากคำว่าเหาะเหินเดินอากาศอะไรแบบนี้นั่นเองก็คือการบิน การเหิน การเหาะนั่นเอง ส่วนบันทึง บันทึงเนี่ยจะมีลักษณะการออกเสียงเห็นไหมคะ จะคล้ายๆกับคำว่าบันทึก แต่จะมีลักษณะความหมายเนี่ยแตกต่างกับบันทึกกันอย่างสิ้นเชิงเลยจะเป็นคนละคำกันนะคะ บันทึงเนี่ยจะแปลว่าการบ่นถึง การบ่นนั่นก็คือการใช้ปากบ่นถึงต่างๆ บ่นถึงความหลัง บ่นถึงอดีตที่ทั้งเศร้าสร้อยแล้วก็การมีความสุขอะไรแบบนี้ก็คือการบ่นถึง แต่บันทึกก็คือการจดนั่นเองค่ะ ส่วนต่อไปนะคะ บันเดิน บันเดินก็คือเดินมาจากคำว่าเดินหรือว่าทำให้เราก้าวไปข้างหน้าหรือว่าอาการเดินนั่นเอง ต่อไปบันดล บันดลก็มีลักษณะคล้ายกับคำว่าบันดาล ดลบันดาลอะไรแบบนี้นั่นเองจะเป็นคำที่ ลักษณะคล้ายๆกันนะคะทำให้เราแปลว่าทำให้เกิดขึ้นหรือว่าด้วยแรงต่างๆ คือการดลบันดาลอาจจะเป็นถ้าเป็นในโลกของนิทานหรือว่าโลกของนิยายก็คือ แม่มดดลบันดาลให้คนนี้กลายเป็นสัตว์ต่างๆ อะไรแบบนี้นั่นเองค่ะ ต่อไปบันกวดนะคะ บันกวดแปลว่ารัดหรือว่าผูกเอาไว้ให้แน่นหรือว่าการมัดอะไรแบบนี้นั่นเองค่ะ บรรจวบบรรจวบแปลว่าการตกแต่งหรือว่าการประดับต่างๆ ให้ดูสวยงาม การประดับ ประดิษฐ์ประดอยอะไรต่างๆนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเรามาดูการใช้บันแต่มีรอหันกันบ้างค่ะคำว่าบันนะคะแบบมีรอหันนะคะ จะมีการประกอบด้วยตัวบอใบไม้นะคะ ซึ่งเป็นพยัญชนะตนนะคะ ส่วนตัวรอหันนะคะ จะใช้แทนเสียงสระอะกับตัวพยัญชนะนอหนู ซึ่งพยัญชนะนอหนูกันนะคะ ก็คือตัวสะกด รอหันเนี่ยจัดว่าเป็นสระในภาษาไทยที่มีตัวสะกดเอามาให้อยู่แล้วนั่นเองค่ะ การใช้บันนะคะจะเป็นคำที่พยางค์หน้าของคำส่วนใหญ่เนี่ยแผงมาจากคำที่ อย่างเช่นคำว่าปะหรือว่าคำว่าบรินั่นเอง ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ที่ครูจะยกตัวอย่างก็คือคำว่าบรรจบมาจากคำว่าประจบนั่นเอง ต่อไปบรรทัดมาจากคำว่าประทัดนั่นเอง ซึ่งสองคำนั้นเลยเห็นไหมคะ จะมีทั้งที่ความหมายคล้ายๆกัน แล้วก็ความหมายแตกต่างไปอย่างสิ้นเชิงเลยใช่ไหมคะ เช่นบรรจบเนี่ย แปลว่าการพบเจอหรือว่าการเวียนมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งประจบก็คือการมาพบเจอการเวียนกัน แต่การเขามาแผงเสียงนะให้มันมีความหมายที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ ส่วนบรรทัดเนี่ยก็คือแปลว่าเส้นหรือว่าแนวบรรทัดในการเขียนให้มันเป็นแนวเดียวกัน ส่วนประทัดเนี่ยก็คือเป็นสิ่งที่เราใช้จดจุดนะคะ ให้มันมีเสียงดัง ส่วนมากจะใช้เล่นกันหรือว่าเราเรียกกันในภาษาบ้านเราก็คือ พุอะไรแบบนี้ประทัดใช่ไหมคะ พุอะไรแบบนี้ประทัดก็คือ สิ่งที่แบบว่าใช้จุดในงานตรุษจีนต่างๆ ซึ่งประทัดเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่เสียงดังอะไรแบบนี้ ต่อไปบรรทุก บรรทุกก็คือประทุก นั่นเอง ซึ่งคำนี้เขาก็มาเปลี่ยนก็คือความหมายคล้ายๆกันก็คือการนำสิ่งของไปใส่ที่มันเป็นต้องใส่สิ่งของที่มันเยอะๆได้ ซึ่งเหมือนกันเลย คำบางคำเนี่ยก็จะได้รับมาจากภาษาเขมร อย่างเช่น บรรจง บรรจุ บรรจบ บรรทัด บรรทม บรรเทา บรรทุ บรรลุ แล้วก็บรรเลง ซึ่งอันคำพวกนี้ก็มาจากคำมาที่มาจากภาษาเขมร มาจากภาษาอื่นก็มีเหมือนกัน ยกตัวอย่างถ้ามาจากบาลีสันสกฤต ก็จะมายกตัวอย่างเช่นคำว่าบรรพชา บรรพต อะไรพวกนี้ก็คือมีการ ได้รับคำมาจากต่างประเทศด้วยนั่นเองค่ะ เราลองมาดูหลักการจำหรือว่าเทคนิคการจำการอ่านออกเสียงบันแต่การเขียนเป็นบอใบไม้รอหันนั่นเองค่ะ เราอ่านพร้อมกันนะคะ บรรจุ ขอโทษค่ะ บรรจง บรรจุใส่ บรรทุกไว้ บันดาลมี บรรเลง บรรลุที่ บรรทัดดี สุดบรรยาย บรรพตกำหนดแน่ บรรหารแก้ รู้ความหมาย โทษนะคะ คำบรรมีมากมาย เลือกมาใช้ให้เหมาะสม อีกรอบนึงนะคะ เมื่อกี้ครูกดผิดนะคะเราลองมาดูอีกรอบนึงพร้อมกันค่ะ บรรจง บรรจุใส่ บรรทุกไว้ บรรดามี บรรเลง บรรลุที่ บรรทัดดี สุดบรรยาย บรรพตกำหนดแน่ บรรหารแก้ รู้ความหมาย คำบรรมีมากมาย เลือกมาใช้ให้เหมาะสม อันนี้ก็เหมือนกันเลยเห็นไหมคะ หลักการจำของเขาก็คือเขาจะมาในรูปแบบของกลให้นักเรียนเนี่ยได้ท่องจำหรือว่าได้พบเจอหรือว่าได้แบบจำกันได้อย่างง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ซึ่งคำว่าบรรเนี่ยก็มีมากมายหลายอันเลยที่เขายกตัวอย่างมา ไม่ว่าจะเป็นการใช้คำว่าบรรจบ บรรเทา บรรพชา ซึ่งคำพวกนั้นเราก็พบเจอในชีวิตประจำวันใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราลองมาดูความหมายของมันนะคะ ความหมายของมันนะคะ บรรจง แปลว่าตั้งใจทำอย่างประณีต ก็คือการที่เราตั้งใจทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งอย่างประณีตหรือว่าความตั้งใจนั่นเอง ต่อไปบรรจุ บรรจุแปลว่าการใส่ลงไป อย่างเช่นนำน้ำมาบรรจุลงในขวดอะไรแบบนี้ นำผ้ามาบรรจุลงในหีบอะไรพวกนี้ค่ะ ต่อไปบรรทุก บรรทุกก็คือการนำสิ่งของเนี่ยวางบนไว้บนพาหนะเพื่อเราจะขนย้ายไปทีละมากๆ ยกตัวอย่างเช่นรถบรรทุกใช่ไหมคะ ก็คือจะเป็นรถที่สามารถรับน้ำหนักหรือว่ารับสิ่งที่หนักๆได้ ไม่ว่าจะเป็นทรายอะไรพวกนี้ก็คือสามารถเคลื่อนย้ายไปได้ทีละมากๆนั่นเองค่ะ ต่อไปบรรดา บรรดาแปลว่าทั้งหลายหรือว่าทั้งปวงทั้งหมดนะคะ ซึ่งบรรดาเนี่ยก็คือ เหล่าบรรดาเทวดา เหล่าบรรดาคนทั้งหลายอะไรพวกนี้นั่นเองค่ะ ต่อไปบรรเลง บรรเลงก็คือทำเพลงด้วยเครื่องของดุริยางค์ทำให้เรามีความสุขหรือว่าสนุกไปกับมันก็คือการบรรเลงหรือว่าร้องเพลงนั่นเองค่ะ ต่อไปบรรลุ บรรลุก็คือการทำให้สำเร็จตามเป้าหมายที่เราวางไว้นั่นเองค่ะ ซึ่งสิ่งนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เราหลายๆคนหรือว่าใครหลายคนเนี่ยต้องการอยากให้แบบประสบผลสำเร็จในชีวิตของตัวเองทั้งนั้นใช่ไหมคะ ก็คือการทำให้เราไปเจอเป้าหมายที่เราวางไว้ข้างหน้านั่นเอง ส่วนคำต่อไปก็คือบรรทัด บรรทัดแปลว่าการเขียนหรือว่าพิมพ์ต่างๆต่อเนื่องกันยาวๆให้เป็นแนวเดียวกัน ซึ่งบรรทัดเนี่ยจะมีข้อดีก็คือจะทำให้เราเนี่ยสามารถเขียนให้เป็นระเบียบมากยิ่งขึ้นค่ะ ต่อไปคือบรรพตนะคะ บรรพตแปลว่าภูเขา ต่อไปคำว่าบรรหาร บรรหารเนี่ยจะได้มีการแผงมาจากคำว่าบริหาร แปลว่าการกล่าวแก้หรือว่าตรัสสั่งนั่นเองค่ะ ต่อไปบรรจบนะคะ บรรจบก็คือการเพิ่มให้ครบตามจำนวนนะคะ ก็คืออย่างเช่น มีสลึงพึงบรรจบให้ครบบาทนั่นเอง ก็คือเราเนี่ยนำเงินเนี่ยที่มีน้อยไม่ถึงกับบาทเนี่ยมารวมกันพอวันหนึ่งมาบรรจบกัน ก็ทำให้เราเนี่ยมีของมีเงินเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนั่นเองค่ะ บรรเทาก็คืออาการที่ทำให้เราเนี่ยทุเลาหรือว่าผ่อนคลายลง ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราปวดขา เราหายามันมาทาก็จะทำให้เราเนี่ยอาการทุเลาหายปวด หรือว่าบรรเทาให้มันดีขึ้นนั่นเองค่ะ ต่อไปคำสุดท้ายนะคะก็คือบรรพชา บรรพชาก็คือการบวช ซึ่งผู้ชายหลายๆคนเนี่ยก็คือจะต้องครั้งหนึ่งในชีวิตจะต้องมีการบวชให้กับบิดามารดา หรือว่าบวชต่างๆ บวชแก้เคล็ดต่างๆเนี่ยเพื่อให้ชีวิตของเราเนี่ยมีความเจริญรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้นนะคะ ต่อไปนะคะก็มาถึงช่วงท้ายของคลิปนะคะ ก็จะมีการสั่งการบ้านเพื่อเป็นการทบทวนเนื้อหาที่ครูพิมพ์ได้สอนไปนะคะ ซึ่งวันนี้ครูพิมพ์ก็จะให้นักเรียนนะคะนำแบบฝึกหัดนะคะ เล่มสีฟ้าหรือว่าสีเขียวที่นักเรียนมีน่ะให้นักเรียนนะคะ เปิดไปที่หน้า 17 ถึง 19 นะคะ ซึ่งครูพิมพ์จะให้นักเรียนทำมีทั้งหมดอยู่ 5 หัวข้อย่อยนะคะ ซึ่งอันแรกนะคะก็คือให้นักเรียนเติมคำว่าบันตามบทกลอนที่เราท่องไปก่อนหน้านี้จำได้ไหมคะเขาก็จะมีคำที่กำหนดมาให้ก็ให้นักเรียนหาคำนั้นมาเติมให้ถูกต้องแล้วก็ให้สมบูรณ์นั่นเองค่ะ ส่วนอันที่2เมื่อกี้ครูให้ความหมายไปแล้วใช่ไหมคะว่าแต่ละคำมีความหมายว่าอะไรก็ให้นักเรียนนำคำพวกนี้ที่เขากำหนดให้มาแต่งประโยคให้ถูกต้องอย่างเช่นบันดาลอะไรพวกนี้ ฉันขอพรให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลบันดาลให้ฉันประสบผลสำเร็จอะไรแบบนี้ก็ให้เขียนไปแต่งประโยคมานะคะส่วนอันที่3ก็คือเขียนคำอ่านของคำอย่างเช่นเขาก็จะมีคำมาให้10อันอ่านว่าอะไรก็ให้นักเรียนเขียนคำอ่านมาให้ถูกต้องค่ะส่วนอันที่4ก็คือ เขาจะเว้นวรรคหรือว่าเว้นช่องว่างให้กับนักเรียนเห็นไหมคะให้นักเรียนหาคำที่เป็นบันหรือว่าบันรอหันเติมลงไปให้สมบูรณ์อย่างเช่นฉันเดินขึ้นบันจุดๆบันอะไรดี บันดาลใช่ไหมไม่ใช่เราเดินขึ้นอะไรคะบันไดก็ให้เติมลงไปส่วนอันสุดท้ายอันที่5ก็ให้นักเรียนกระจายซึ่งเขาจะมี คำศัพท์หรือว่าตัวคำเนี่ยมาให้เราละอย่างเช่นบรรลือ มี คำที่ขีดเส้นใต้นะคะบอยไม้เป็นพยัญชนะต้นไม้หันอากาศเป็นสระอะที่มีการเปลี่ยนรูปส่วนนอหนูก็คือเป็นตัวสะกดก็ให้เขียนแบบนี้นะคะซึ่งจะมีตัวอย่างในหน้าแรกๆนะคะให้เราดูนะคะ สุดท้ายแล้วนะคะก็เรามาพบกันนะคะก็วันนี้นะคะครูพิมพ์ก็มาสอนนะคะอาจจะมีการสับสนหรือว่างงกันนิดหน่อยนะคะหรือว่าผิดพลาดกันนิดหน่อยเดี๋ยวถ้าวันเปิดเทอมก็จะมีการทบทวนเนื้อหาเรื่องนี้ให้อีกรอบนึงนะคะเพราะว่าจะได้เป็นการว่าสำหรับนักเรียนที่ไม่เข้าใจหรือว่าอยากจะถามคำถามนะคะก็จะให้เปิดโอกาสได้ถามกันในห้องอีกรอบนึงนะคะซึ่งวันนี้นะคะก็ถือว่าให้เป็นการทบทวนเนื้อหาในช่วงของหยุดโควิดหรือว่าสถานการณ์โควิดแบบนี้นะคะก็ให้นักเรียนได้ลองฝึกทำแล้วก็ฝึกเรียนหรือว่าฝึกอ่านตามที่ครูสอนไปเมื่อกี้นะคะแล้วเรามาพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย